สวัสดีครับ ผมนายแมคโครซิ่งนะครับ หรือทีมงานทวีกิจ รุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชม โคกหนองนาโมเดลนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 5 ไร่นะครับ ตัวนี้ หน้างานนะครับอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับมารับชม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็จะพาพี่ๆนะครับมารับชมรายละเอียดหน้างาน ในพื้นที่ 5 ไร่ตัวนี้นะครับ ว่ารายละเอียดโปรเจกต์ รายละเอียดหน้างานประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลตัวนี้นะครับ ก็ จะมีสระโมเดลนะครับ หรือบ่อใหญ่ ไว้กักเก็บน้ำนะครับ ตัวนี้จะมี สระโมเดลอยู่ด้วยกัน 2 ลูกนะครับ 2 บ่อหรือ 2 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบ่อแรกนะครับบ่อแรกแล้วก็อีกฝั่งนั้นเชื่อมระหว่างคลองไปฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่อที่2นะครับ จะมี 2 บ่อด้วยกัน แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครก 4 จุดด้วยกันนะครับ หลุมขนมครกจะอยู่จุดนั้น 1 จุด แล้วก็จุดนั้น 1 จุดเป็น 2 จุด แล้วก็ ฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้อีก จุดหนึ่งเป็น 4 จุดด้วยกันนะครับ สเปคขนมครกก็จะสเปคอยู่ ที่ เท่ากันนะครับ อยู่ที่เท่ากันทั้ง 4 จุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นขั้นตอนไปนะครับ ครับสำหรับสเปคของสระ โมเดล หรือสระ freeform ตัวนี้นะครับ สเปค ความกว้างนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 22 เมตรนะครับ จากมุมนั้นไปมุมนั้นจะอยู่ที่ 22 เมตร ความยาวนะครับ ความยาวจากมุมนี้ไปฝั่งมุมนั้นนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 34 เมตรด้วยกันนะครับ ครับสำหรับความลึกนะครับ ความลึกของบ่อโมเดลตัวนี้นะครับ ความลึกก็จะอยู่ที่ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ จะมี ตะพักนะครับตะพัก 3 ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ 3 ชั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นแรก แล้วก็ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ลงมานะครับ รวมกันแล้วลึกอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีชานพักข้างบนด้วยกันนะครับ ชานพัก ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ 1 เมตร ข้างล่างก็ จะประมาณ 1 เมตร แล้วตรงมุมก็จะกว้างใหญ่หน่อยนะครับสำหรับ ชานพักข้างล่างนะครับ หรือตะพัก 3 ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วจากตะพัก ชั้นแรกขึ้นไปเป็นหลังคันนะครับ หรือเป็นพื้นที่โคกนะครับ เป็นหลังคันก็จะหลังคันก็จะสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรด้วยกันนะครับ 1 เมตร ทั่วทั้งพื้นที่เลยนะครับ ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร หรือพื้นที่โคกนะครับ 1 เมตรด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชม พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมรอบพื้นที่เลยนะครับ ว่าโปรเจกต์ เจ้าของแปลง ให้ออกแบบให้ขุดเป็นโปรเจกต์ว่าจะสร้างอะไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พื้นดินนะครับ พื้นดินสำหรับหน้างานตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ชั้น ไอ้ดินชั้นข้างบนนะครับ หรือหน้าดินนะครับ พื้นดินทรายนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ประมาณ 1 เมตรจะเป็นพื้นดินทราย ลงจาก 1 เมตรลงไปนะครับ จะเป็นดินสีเหลืองๆขาวๆนะครับ หรือเขาเรียกว่าดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ลงไปจนถึง 5 เมตรนะครับ เป็นดินเหนียว ข้างบน 1 เมตรแรกนะครับ จะเป็น พื้นดินทราย หน้างานตัวนี้นะครับ เมื่อตอนเย็นก็เจอฝนตกหนักนะครับ ผ่านฝนหนักมา คือ ก็ไม่พังนะครับ ก็ ถือว่า slope อยู่ที่ 45 องศานะครับสำหรับหน้างานตัวนี้ ตอนนี้แมคโครก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ งานยังไม่เสร็จ 100% นะครับ แต่ก็ พาท่านผู้ชมมา รับชมไปพร้อมๆกันสดๆร้อนๆ หน้างานยังเก็บไม่เสร็จเลยนะครับ ก่อนจะย้ายไป ลงโคราชนะครับอำเภอ ชุมพวง ก็รีบอัดวิดีโอหรืออัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมหน้างานนี้ เพื่อที่จะไป ตัดต่อทีหลังนะครับ ตัวนี้ก็ คนขับก็จะเป็น อาจารย์เอิร์ธของเรานะครับ หรือช่อง YouTube แกก็ เอิร์ธสายจกนะครับแมคโครซิ่ง ขับโดยอาจารย์เอิร์ธนะครับแมคโครก็โกเบโก้ SK 200 SM นะครับ กำลังขุดอยู่นะครับตัวนี้ ครับสำหรับสระฟรีฟอร์มตัวนี้นะครับ สเปคก็ได้บอกไปคร่าวๆแล้วนะครับก็ถือว่า ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับท่อ เชื่อมระหว่างตรงนั้นมุมขนมครกนะครับเชื่อมลงมายังฝั่งสระโมเดลนะครับหรือสระฟรีฟอร์มตัวนี้ แล้วก็ คือระบบหมุนเวียนน้ำผมจะหมุนเวียนรอบพื้นที่เลยนะครับ ทุกจุดคือ น้ำจะเชื่อมโยงกันหากันรอบพื้นที่เลยนะครับ ขนมครก ฝั่งนั้นก็เชื่อมมายังสระแล้วสระนั้นก็เชื่อมมายังคลองคลองแล้วเชื่อมลงสระโมเดลโมเดลก็เชื่อมระหว่างขนมครก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับสำหรับหน้างานตัวนี้ เจ้าของนะครับบอกว่า อยากให้เดินสะดวกเข้าฝั่งไหนก็ได้ตัวนี้ระหว่างคือผมจะได้ออกแบบทำทางเข้า3ที่เลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักแล้วก็ผมจะทำทางเข้า คือ เข้าฝั่งนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ถมท่อแล้วก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ผมเดินมาเมื่อกี้จุดหนึ่งแล้วก็ ตรงนั้นนะครับตรงมีคนยืนอยู่ตรงนั้นตรงเสาไฟฟ้าก็จะมีทางเข้าอีกจุดหนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาหา พื้นที่โคกหนองนาโมเดลตัวนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งข้างหน้าจะเป็นลาดยางนะครับแล้วก็จะมีทางเข้าริมนั้น อีกจุดหนึ่งเป็น ทางเข้า3ที่นะครับด้วยกัน เพื่อที่จะอยากเข้าฝั่งไหนก็สะดวกนะครับเจ้าของอยากเข้าชมแปลงเกษตรให้สะดวกนะครับตัวนี้ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ คือจะ ไว้สร้างบ้านนะที่พักของเจ้าของแปลงนะครับปกติคือหน้างานตัวนี้ก็จะอยู่ที่5ไร่นะครับ พื้นที่ที่จะขุดโคกหนองนาโมเดล5ไร่แต่เจ้าของแปลงนะครับได้เพิ่มงานนะครับ ให้เกลี่ยตกแต่งพื้นที่ทั้งหมดทั้ง17ไร่เลยนะครับแล้วก็ได้เพิ่มเงิน ตามลำดับนะครับ ก็จะเป็นการ ขุดเหมือนขุด แปลงทั้ง17ไร่นะครับปกติจะเป็น ตัวนี้นะครับปกติจะรกมากนะครับพื้นที่ทั้ง17ไร่ตัวนี้ รกมาก เป็นแบบป่ายูคานะครับเป็น พันๆต้นเลยนะครับถือว่าเยอะมากแล้วผมก็ได้ทำการขุด ต่อยูคากับขุดต้นยูคาออกไปนะครับ แล้วก็ พอขุดเสร็จก็กองไว้แล้วก็ได้ทำการ ขุดโคกหนองนาแล้วก็เกลี่ยตกแต่งพื้นที่ ให้ดูสวยงามทั้ง17ไร่นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นพื้นที่โคกนะครับเอาไว้สร้างเป็น ร้านอาหารนะครับร้านอาหาร คือร้านอาหารแล้วก็ ทางเข้าลูกค้าจะเข้ามา เข้ามาอุดหนุนคือร้านอาหารตัวนี้ก็อาจจะมี ร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารแล้วพี่ เจ้าของแปลงก็จะทำกระต๊อบนะครับวันนี้ก็สั่งกระต๊อบมาแล้ว6หลังด้วยกันนะครับวางเป็นจุดๆวางเป็นจุดๆนะครับเพื่อบริการลูกค้าถ้าเราสร้างเป็นร้านอาหารแล้วเราก็วางกระต๊อบแล้วก็นำอาหารเสิร์ฟตามกระต๊อบเป็นจุดๆให้ลูกค้าได้ รับประทานกันนะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถทำเป็น ศาลาริมน้ำนะครับศาลาริมน้ำ ทำเป็นศาลาริมน้ำห้อยไปเพราะชานตะพักนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับประมาณเมตรกว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับคือขุดแล้วไม่เจอตาน้ำนะครับไม่เจอน้ำน้ำไม่ออกนะครับ ความลึกอยู่ที่5 เมตรน้ำไม่ออก คือบางแปลงนะครับที่ผมเคยขุด บางแปลงนะครับ ผมขุดประมาณเม็ดเดียวน้ำออกนะครับ แล้วผมขุดลงไป5 เมตรนี่คือน้ำเต็มบ่อเลยนะครับแต่ แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับแล้วแต่สภาพพื้นที่ภูมิ พื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ผมขุดลึกมากยังไงน้ำก็ไม่ออกถ้า ไม่มีทางน้ำเดินข้างล่างนะครับยังไงน้ำก็ไม่ออก แต่ตัวนี้ผมขุดลงไป5 เมตรน้ำไม่ออกนะครับแต่ดินตัวนี้นะครับจะกักเก็บน้ำได้ดีอยู่นะครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับดินชั้นแรกก็เป็นดินทราย อยู่ประมาณเม็ดหนึ่งลงไป จาก1 เม็ดลงไปก็จะเป็น ดินเหนียวนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับดินสีเหลืองๆขาวๆนะครับ ถือว่า โมเลกุลของดินเหนียวก็จะ เล็กนะครับ เล็กแล้ว ก็สามารถคือกักเก็บน้ำได้ดีกว่าดินทรายนะครับ ชานตะพักนะครับเราหรือว่าโคกก็จะสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่นะครับบริเวณ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สร้างเป็นร้านอาหารร้านกาแฟหรือเป็นจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวได้ เลยนะครับตัวนี้ เจ้าของแปลงก็ได้ให้ขุดเต็มพื้นที่ทั้ง17ไร่เลยนะครับเป็นงานเพิ่ม จากป่า17ไร่ก็ได้ขุดตกแต่ง ให้ใช้ประโยชน์ ได้มากที่สุดนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นการแก้บ่อเก่าฝั่งนั้นนะครับ ขุดบ่อเก่าขยายเพื่อที่จะเวียงดินมาฝั่งติดโคกหนองนาเพื่อที่จะสร้างบ้านระหว่างบ่อเก่า กับโคกหนองนานะครับตรงกลางก็จะไว้สร้างบ้านของเจ้าของแปลงนะครับเป็นที่พัก แล้วก็ร้านอาหารก็จะอยู่ประมาณในโคกหนองนาแล้วก็ที่รับแขก นะครับ ตรงนี้ที่คงไว้ก็จะเป็นไม้ห่วงห้ามนะครับ ผมก็ไม่ขุดนะครับ จะคงไว้ ขุดตกแต่งออกแบบตกแต่งให้ หลบหลีก ต้นไม้ห่วงห้ามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บ่อรองนะครับบ่อที่2ของเรา ที่เชื่อมจาก บ่อหลักบ่อแรก เชื่อมด้วยคลองนะครับเชื่อมด้วยคลองมา ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อ โมเดล คล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยสเปคก็จะลดจาก บ่อหลักฝั่งนั้นนะครับบ่อหลักฝั่งนั้น ตะพักก็จะ3ชั้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตะพักอยู่ที่2ชั้นนะครับ ตะพัก2ชั้น แล้วก็จะมีดินจะแตกต่างกว่าบ่อฝั่งนั้นนิดหน่อยนะครับคือ ดินตัวนี้ ประมาณ เม็ดแรกนะครับจะเป็น ดินทรายนะครับแล้วก็ ลงมาอีกเม็ดก็จะเป็น ดินลูกรังนะครับดินลูกรังแล้วก็ลงจากดินลูกรังไปสีเหลืองๆนี้ครับ ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวเหลืองเลยนะครับตัวนี้3ชนิดด้วยกันนะครับ จะแตกต่างจากบ่อหลักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ชานตะพักนะครับ ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ ประมาณ1เม็ด ตะพัก2ชั้นความลึกก็จะอยู่ที่5เมตรนะครับความลึกก็จะเท่าบ่อหลักเลยนะครับลึกอยู่ที่5เมตร ชานตะพัก2ชั้นนะครับ ครับสำหรับบ่อที่2แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ดินลูกรังก็จะเยอะเลยนะครับ ดินลูกรัง มีแต่ลูกรังนะครับดินลูกรังเยอะเลย ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือที่ผมได้พูดไปคือจะมี สระเก่าแล้วก็ เวียงสระเก่าขยายเพื่อถมที่ตรงนี้เพื่อสร้างที่พักของเจ้าของแปลงนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนา เชื่อมติดกันทั้ง17ไร่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแมคโครซิ่งหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานนายแมคโครซิ่งหรือทีมงานทวีกิจด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปดีๆ การขุดโคกหนองนาเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้เลือกชมกันครับครับสวัสดีครับผม